เร็วแรงเหมือนสายฟ้า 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 เหมือนสายฟ้า เร็วแรงเหมือนสายฟ้า เร็วแรงเหมือนสายฟ้า โลกของฉันแข็งแกร่งดังหิน สายฟ้า เร็วแรงเหมือนสายฟ้า
ในที่สุดก็ถึงฉันแล้ว
เร็วแรงเหมือนสายฟ้า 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 ความยุติธรรมแห่งสวรรค์
ไม่ได้เล็งใครเป็นพิเศษนะ